ลาบขาลายครับ หรือว่าลาบน่องลาย แล้วแต่คนสิฮ้องเด้อครับ นี่ครับ ขาลายเฮาได้มาครับนี่ งามๆเลยครับนี่ครับ ไปซื้อมาใหม่ๆเลยครับ เฮาก็สิมาทำการหั่นนี่ครับ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ เป็นตากินคือหยังนี่ครับ นี่ครับ เฮาก็สิทำการลวนก่อนครับนี่ ใส่เพี้ยเข้าไปแล้ว เฮาสิลวนให้มันสุกดีครับ ป้องกันเชื้อโรค เฮาสุกดีแล้วครับนี่บัดนี้ เฮาสิทำการปรุงรสเด้อครับบัดนี้ ชูรสครับ ข้าวคั่ว โอ้ พริก ข้าวคั่วอีกรอบครับ น้ำปลา พริกที่เฮาหั่นนี่ใส่จักหน่อยหนึ่งครับ ใบมะกรูด หอมรวมครับ